สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุชรถมือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เดี๋ยวนุชจะพามาอัปเดตนะคะ Camry มือสองนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานนะคะของสุวินทวงศ์ 46 ของเรา ใครที่มองหา Camry มือสองอยู่นะคะ ที่เพชรยนต์ของเราบอกเลยว่าจัดเติมสต็อกให้แบบแน่นๆ มีให้เลือกชมกว่ามากกว่า 40 คันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ เป็นน้ำจิ้มน้ำย่อยให้ก่อนแล้วกันเนาะจอดอยู่โซนด้านหน้าของบริษัทสุวินทวงศ์เรานี่เลยนะคะ อยู่ติดกับถนนนะคะ สุวินทวงศ์ตรงนี้ ถ้าใครอยากเข้ามาชมรถมือสองนะคะ ที่ตรงนี้มีรถจอดอยู่ประมาณ 500 กว่าคันได้นะคะ ชอบแบบไหนคุณพี่สามารถติดต่อเข้ามาดูรถได้เลย เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตรถโซนขายดี ซึ่งนั่นก็คือ Toyota Camry นั่นเองค่ะพี่ๆขาบอกเลยว่าใครคิดถึงอยากได้ตัว Camry มือ 2 ให้คิดถึงเพชรยนต์ไว้ก่อนเลย เพราะว่าที่เพชรยนต์เราเนี่ยรับ Camry เข้ามาเนี่ยราคาเริ่มต้น 600,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาอัปเดตทีละคันเลยนะว่าราคาเท่าไหร่เลขไมล์นะคะ rate ผ่อนต่อเดือนยังไงอะไรยังไงดูคลิปนี้ให้จบเลยคุณพี่เดี๋ยวจะพาอัปเดตกัน คันแรกกันเลยนี่นะคะ สีดำดุๆเลยคุณพี่ขาคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สเปค 2.0G ปี 2021 นะ ราคาอยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้สีดำรถหน่วยงานประวัติศูนย์เลย คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะพี่ๆ ใครมองหา Camry อยู่นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือจะเป็นคันที่ 2 คันนี้เลยคุณพี่ขานะคะ ได้เป็นรุ่น 2.5 ไฮบริดพรีเมียม คันนี้เป็นตัวท็อปแล้วปี 19 นะคะ ราคา 899,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับคันนี้จะได้เป็นรุ่นสีพิเศษนะคะ สีดำออกม่วงนะ 899,000 rate ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000นะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้เป็นรุ่นไฮบริดนะ ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นตัว 2.0G นะคะ คันนี้ราคา 699,000 ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต่ออายุสัญญาเลย รถปี 2020 ค่ะพี่ขาถ้าสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นสีดำสวยๆ หรืออีกหนึ่งคัน โอ้โห สีดำเยอะมากและรถสวยมาก คันนี้ 2.0G นะคะ ปี 21 นะคะ ราคา 729,000 บาทค่ะพี่ๆขาได้รถคุณภาพสวยเกรด A ไปใช้งานเลยนะ คันนี้สวยมากนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานเลยสวยหรูพรีเมียม ใครอยากได้เป็นรถเก๋งซีดาน ไว้ใช้งานนะคะ ผู้บริหารใช้งานได้เป็นรถครอบครัวได้จัดได้เลยคันนี้นะคะ ราคาดีนะ หรือจะเป็นคันนี้เลยราคา 689,000 บาทนะคะ เป็นรุ่น 2.0G นะ คันนี้ได้รถปี 2019 นะคะ สีดำดุๆเรียมสารเส้นสายตัวรถมาในสภาพที่สวยสมบูรณ์แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นราคาซื้อสดคันไหนเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ แวะมาชมได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สุวินทวงศ์ 46 ของเรา จอดเติมสต็อกให้แบบแน่นๆเลยโทรติดต่อรถเข้ามาได้นะคะ และคันถัดมาเลยคุณพี่ขาคันนี้ 2.0G ราคา 729,000 บาทปี 19 ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถหน่วยงาน ทั้งหมดนี้คือรถหน่วยงานนะคะ เข้าสู่ทุกระยะการใช้งานได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอนเลยคุณพี่ขานี่สวยๆนะคะ สีดำใครตามหาอยู่นะ จัดได้เลยนะคะ พี่ๆขาสีดำมีประมาณ 7 คันได้ตรงนี้นะคะ และถัดมานะสีขาวค่ะพี่ๆขานี่เลยนะคะ Camry นะคะเป็นรุ่น 2.0G สีขาวนะคะ ปี 2021 ราคา 729,000 บาทค่ะพี่ๆราคาดีมากเลยคันนี้นะคะ ได้สีขาวมุกสวยๆนะ เป็นสีที่หายากและขายดีมากๆในตอนนี้ แต่ทางร้านเราก็จัดเติมมาให้แล้วถึง 3 คันกันเลยนะสำหรับตัวสีขาวนะคะ คันแรกคันนี้ 729,000 เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 11,500 บาทนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งสีขาวนี่เลยคุณพี่ 2.0G นะคะ ได้เป็นตัว 720,000 โอ้ สเปคเดียวกันเลยราคาเดียวกันนะคะ ชอบทะเบียนไหนจัดได้เลยไม่ประมาณแสนต้นเท่ากันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบแบบไหนนะคะ จัดไฟแนนซ์หรือเป็นราคาซื้อสด อยากได้เป็น Camry มือ 2 นะคะ ติดต่อเข้ามาได้นี่นะคะ สวยๆเลยแล้วก็ถัดมา 2.0G ค่ะ คันนี้นะคะ 729,000 รถปี 2020 เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช้งาน 110,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ ถือว่าไม่น้อยมากคันนี้นะคะไม่น้อยผ่อน 11,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยชอบแบบไหนนะคะ ติดต่อนุชเข้ามาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะนี่นะคะ สวยมากนะคะ จอดเรียงตรงนี้นะ บอกเลยว่าเยอะมากๆ ยังไม่หมดสต็อกนะ วันนี้นุชพามาแค่เสิร์ฟแบบราดน้ำจิ้มนิดนึงนะคะ แล้วก็มีในสต็อกอีกมากมายเลย และคันนี้นะคะเป็นรุ่นสีบรอนซ์เงินเลยคุณพี่ขานะคะ 2.0G นะไมล์130,000ปี 2020 ราคา 699,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นที่เรามีในสต็อกตอนนี้นะคะ จะอยู่ที่ 629,000 บาทนะ ถ้าคุณพี่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ และถัดมาเลยคุณพี่ขาเดี๋ยวจะพามาอัปเดตเอาติดนิดนึงเยอะมากๆนะคะสำหรับค่ายโตโยต้าของเรานะคะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเติมสต็อกให้แน่นๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว Altis Camry นะคะ มีให้เลือกมากกว่านะ อย่างละ 40-50 คันเลยสำหรับตัว Altis นะคะ มีตั้งแต่ตัว 1.8 ไฮบริดนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเบนซินล้วนณตอนนี้นะคะ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลย อย่างเช่นคันนี้นะคะ เป็นรุ่น 1.8 ไฮบริดค่ะ เราก็มีให้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Smart นะคะ มีมาให้แล้วราคาเริ่มต้น 519,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือจะเป็นตัว 1.8G นะคะ คันนี้เป็นโฉมเบนซินนะคะ หรือว่าน้ำมันล้วนนะคะ 1.6G ปี 2020 นะคะ ราคา 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีอีกหลายสีเลยนะ รุ่นไฮบริดสีดำนะคะ มีให้เลือกจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาสุนทวงศ์นะคะ บอกเลยว่ารถเยอะมากๆค่ะพี่ๆขานี่นะคะ จอดเรียงกันอยู่ โฉม All New เนี่ยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 429,000 นะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูในส่วนของตัว Minor Change นะคะ ที่ใครอยากแบบว่างบน้อยนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนี่นะคะ เยอะมาก อันนี้จะเป็นคลังนะคะ ตัวอัลติสนะคะ ที่เยอะที่สุดนะ ในรถมือสองตอนนี้ในย่านสุวินทวงศ์ของเราเลยพี่ๆขารถเยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะมีมาให้ดู 2 คันนะที่บอกว่าหายากเลย คันนี้ 1.8e นะคะ ปี 17 ราคา 369,000 คุณพี่ขา ราคาดีมากๆเลยนะ หรือจะเป็นตัวรุ่น GR Sport ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เราก็จัดเติมมาให้แล้วเช่นเดียวกันนี่ สวยมากนะคะโฉมนี้เป็นรถปี 21 ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะอัลติสแคมรี่นะคะ มีมากมายเลยคุณลูกค้าถ้าใครอยากมาเดินชมนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานสุวินทวงศ์ 46 นะ สามารถติดต่อนุชเข้ามาดูรถได้เลยค่ะพี่ๆรถสวยการันตีโครงสร้างคัดเกรดมาให้แล้ว รับประกันโครงสร้างมาให้ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ หรือจะเป็นตัวโฉมนี้ ราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 259,000 นะคะ ตัวนี้มีอยู่แค่คันเดียวด้วยนะ 1.8e นะคะ 259,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อ inbox เข้ามาได้เลย และจะเป็นโซนที่ขายดีมากๆเลยด้านหน้านี้นะคะ ถ้าใครชอบแบบไหนนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นี่นะคะ โซนด้านหน้าของเรานะคะ แล้วก็บรรยากาศที่สุวินทวงศ์เนี่ยค่อนข้างดีมากตอนนี้นะคะ ใครอยากเดินมาดูรถนะคะ แวะมาได้เลยนะลมหนาวมาแล้วมีรถใช้งานกันหรือยังนะคะ เข้ามาแวะเวียนดูรถได้เลยคุณลูกค้ารถค่อนข้างเยอะนะคะ จอดอยู่ตรงนี้และตรงนี้คือโซนที่ขายดีมากๆ เป็นรถที่ใช้งานดีนะคะอึดถึกทนนะตัวอัลติสหรือจะเป็นตัวแคมรี่ค่ะพี่ๆขาเราก็มีให้นี่เลยนะคะ จัดเติมสต็อกมาให้แบบจุกๆแล้วนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณพี่ขาแคมรี่มือ 2 ราคาเริ่มต้น 629,000 บาทเท่านั้น อัลติสราคาเริ่มต้น 259,000 ชอบแบบไหนจัดได้เลยค่ะ คุณพี่ขานี่นะคะ รถสวยๆจอดอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะคะพี่ๆและอีกมากมายเลยนู่นนะคะ ถึงนู่นเลยนะ ถ้าสนใจรายละเอียดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เนี่ยค่ะคุณพี่ขาก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากพี่ๆ FC นะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ วันนี้พามาแบบเร็วๆ มาอัปเดตบรรยากาศ แล้วก็มาอัปเดตรถที่โซนขายดีของเรานะคะ ว่ามีคันไหนบ้างนะคะ ส่วนมากจะเป็นขายดี Camry Altis อย่างเงี้ยหนูจะเน้นให้ดูเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก PPV SUV มีอีกมากมายอยู่ด้านหลังนะคะ นี่บรรยากาศที่บริษัทเรานะคะ โอ้โหบอกเลยว่า สวยงามมากๆ คุณพี่สวยบรรยากาศดีไม่ร้อนมากนะคะ สนใจแบบไหนนะคะ ทัก inbox เข้ามาหาหนูได้เลยนะที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ